จากระยองจงโชคดีโชคหมาน ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาทำคะแนนได้หลายๆให้พี่น้องผู้บรรยุนาทาน ได้ซื่นอกซื่นใจในจักหน่อย
ในบังไฟบัง
3 2 1ไป
กงไงมาแม่
คอยเคลื่อนคอยโยก เหมือนเสียงแน่นเหลือเกินที่ขนาดท่อ3นี่ ต้องเบิ้งให้ดีคิวฟ้าย้อนย้อน เอาให้ทะลุคิวฟ้าไปเลยดันลูกดันไป ดันดันไปดันไป สุดยอดของการเดินทาง ไปดันไปลูกดันไป
โอ้ส่งอยู่ดอกเว้ย
ยังซี่นะครับของหน่อยของหน่อยนี่เป็นจังซี่ นะครับขนาดท่อสามนี่เป็นขนาดมาตรฐาน ทะลุขี้เมฆไปแล้วเอาข้างไว้หันละ
น้องอยู่สูงเบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดขี้มือ เคลื่อนโตตีลังกาเป็นวง หามองอยู่มองเศร้า หามองนางมองพิง ติดเรียบร้อย เสินแล้วก็บิน บินแล้วก็เสินสละลา บ่ต้องมาทาผู้ใดอยู่ยังสละ
บั้งนี้ไม่ยอมลงครับไม่ยอมลงครับไม่ยอมลง
โอ้โห ถือว่าเป็นบั้งแรกนะครับที่สร้างผลงานสร้างสีสันให้พี่น้องเฮา
ไม่ยอมลงครับ แรงโน้มถ่วงของโลกไม่มีผลเลยครับ
ได้เห็นเป็นประจักษ์แก่สายตา นี่คือบั้งไฟตะไล ขนาด3 นิ้วที่มีมาตรฐานซะเหลือเกินนะครับ
บั้งไฟบั้งนี้ไม่ยอมลงครับพี่น้องครับ
ไปแล้วครับไปคือจังกัน โดดล่มนะครับนี่หามองอยู่มองเศร้าเสินนั่งแล้วก็เลียเลียแล้วก็ดูดจุบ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 
บั้งไฟบั้งนี้ไม่ยอมลงครับ
ซาซาเซินเซินไปน้ำล่มไปเรื่อยๆ
นั่งไปตลอดเลยครับทรงตัวดีมาก โอ้โห
ถือว่าสุดยอดนะครับสุดยอดทั้งการขึ้นการลง ทีมงานจากระยองนะครับ ไประยองออดหลอดระบาดนีไปพุ่นล่ะตาไปตกพุ่นล่ะระยองพุ่นล่ะตกลงน้ำทะเลรถ โอ
โอ้โหนะครับ
้
การทรงตัวดีมากครับบั้งไฟบั้งนี้
ไปเรื่อยๆแล้วไปน้ำลม หามอง หนิงหนึ่งอิงติ้ง นะครับได้ทุกเวลาได้ทุกนาที
ยังเห็นอยู่
ไปแล้วคุณล่ะครับกลับระยองไปแล้ว สุดยอดอีหลี นะครับเป็นพระเอกในงานขนาด3 นิ้ว ถือว่าสุดยอดของการลง สาทวงอาสิมพุทธไป หอดหมู่สามกัก ดูเวลาดูวินาที ยังนิ่งยังเบา รับได้ทุกนาทีเป๊ะ
เออได้111
อันนี้ประมาณ120
แม่ชนะแล้วได้กิน
25 126บางที
กินแล้ว
คะแนนเป็นเท่าไหร่
ผมว่า130
ศูนย์ตุลาการ แจ้งเข้ามากองด้วยกันด้วย
ไปที่เรา บอกกล้าไปถ่ายรูปบั้งไฟ คะแนน
อยู่ตรงนั้นน่ะ
164